ฮอตสุดๆ จนถูกพูดถึงทั่วโลกแล้วสำหรับ One Piece อนิเมะญี่ปุ่นยอดนิยมผลงานของเอจิโร่โอดะที่ถูกนำมาสร้างเป็น Live Action ซีรีส์เวอร์ชันคนแสดงกำลังเข้าฉายบน Netflix ความยาว 8 ตอนจบ แถมทะยานขึ้น top อันดับหนึ่งบน Netflix ไทยอย่างไว ใครเคยอ่านมังงะ หรือดูอนิเมะญี่ปุ่นเรื่องนี้จะรู้ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานเล่าขานในยุคโจรสลัดเรืองอำนาจที่มีทั้งการผจญภัย ต่อสู้ แฟนตาซี ดราม่าเรียกได้ว่าครบเครื่องเป็นอนิเมะที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆทั้งในประเทศและนอกประเทศจนทำให้ในปัจจุบันถูกปล่อยออกมาแล้วกว่า 1,000 ตอน แถมยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงง่ายๆ อีกต่างหาก มีแต่จะผลิตต่อให้ชวนลุ้นไปเรื่อยๆ ต่างจากเวอร์ชันคนแสดงที่เลือกเล่าให้จบใน 8 ตอน และได้รับ feedback ที่ดีมากๆจากแฟนๆทั่วโลก โดยเฉพาะการได้เห็นตัวละครโปรดในมังงะได้ออกมาโลดแล่นบนจอ ผ่านการถ่ายทอดจากนักแสดงจริงๆ และหนึ่งในตัวละครหลักที่กำลังถูกพูดถึงสุดๆ ก็คือ Mackenyu Arata นักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถชาวญี่ปุ่นวัย 26 ที่มารับบทเท่ๆอย่างโรโรโนอาโซโรคาแรคเตอร์ยอดนักดาบแห่งแก๊งโจรสลัดหมวกฟาง โดยคาแรคเตอร์โดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของโซโรคือ มีผมสีเขียว พกดาบสามเล่ม และโพกผ้าพันผมสีดำ และเพราะความฝันสูงสุดของตัวละครนี้คือ เขาอยากเป็นสุดยอดนักดาบอันดับหนึ่งของโลก และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้แมคเคนยูต้องฟิตหุ่นอย่างหนัก เพื่อให้ได้รูปร่างที่เหมาะจะรับบทบาทโซโรมากที่สุด จนได้ผลออกมาอย่างที่เห็นคือ damage ที่แรงมากๆ ชนิดที่ว่าผู้ชมจะเทใจให้ หรือตกหลุมเสน่ห์เขาได้ไม่ยาก โดยเฉพาะฝีไม้ลายมือทางการแสดงที่เก่งกาจน่าดึงดูด การันตีด้วยชื่อเสียงระดับแถวหน้าของวงการของเขา ที่ไม่ได้โด่งดังแค่ในญี่ปุ่น แต่มีร่วมงานกับต่างประเทศด้วย ยิ่งไปดูไลฟ์สไตล์ของเขา ยิ่งรู้สึกว่าเหมาะกับบทนี้ เพราะตัวจริงมีความสามารถด้านกีฬาหลากหลายมาก ทั้งขี่ม้า คาราเต้ ยิมนาสติก โปโลน้ำ มวยปล้ำ สารพัดพ่อหนุ่ม damage แรงคนนี้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน เติบโตในครอบครัวนักแสดง นั่นคือคุณพ่อซันนี่ชิบะ ที่เป็นทั้งนักแสดง นักศิลปะการต่อสู้ โปรดิวเซอร์ และผู้กำกับชาวญี่ปุ่นทำให้ทั้งเขาและน้องชายอย่างไมดากอร์ดอน สู่เส้นทางนักแสดงในที่สุด เรียกได้ว่าครอบครัวเป็นแรงบันดาลใจหลักๆ เลย ที่ทำให้หลงรักศาสตร์ด้านนี้ นอกนั้นคือความชอบล้วนๆ เพราะชอบเสพสื่อ ดูหนัง และวันพีชคือหนึ่งในนั้น อย่างที่แมคเคนยูบอกว่าโซโรคือตัวละครโปรดเลยสำหรับเส้นทางนักแสดงอาชีพ เขาเริ่มปรากฏตัวในหนัง และรายการทีวีเป็นบางครั้ง โดยผลงานทีวีเรื่องแรกคือมินิซีรีส์ทีมอัสโตรในปี 2005 สารคดีโอยจิปี 2007 จนได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีมือในวัย 15 จากผลงานเรื่อง Kamen Rider Drive Surprise Future ปี 2015 สั่งสมประสบการณ์จนกระทั่งได้รับรางวัลสาขา Best Supporting Actor งาน Asian on Film Festival และรางวัลในสาขา Newcomer of the Year จากงาน 40 Japan Academy Film Prize ตามมาด้วยผลงานอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะ Live Action หนังที่สร้างจากมังงะ ซึ่งมีส่วนผลักดันให้เขามีชื่อเสียงรวดเร็ว ทั้งจากฐานแฟนเดิมจากคอมังงะ จนขยายวงกว้างมากขึ้น หลังผู้ชมได้เห็นฝีมือการแสดงที่สวมบทบาทได้สมจริง จนกลายเป็นนักแสดงชายที่ได้แสดงแนว Live Action เยอะมาก ทั้งเรื่อง JoJo Bizarre Adventure Peach Girl Full Metal Alchemist และ Rurouni Kenshin The Final อีกมุมที่น่าสนใจคือเลือดศิลปินที่มีอยู่ในตัวเขา ในด้านดนตรีแมคเคนยูเรียนเปียโนตั้งแต่อายุ 10 ขวบ แถมเคยหัดเล่นแซกโซโฟน และเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าอย่างฟลุตด้วย ส่วนสถานะหัวใจที่สาวๆหลายคนสงสัยนั้น หนุ่มฮอตคนนี้เพิ่งเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เอง และได้กลายเป็นคุณพ่อมือใหม่ของลูกชายไปแล้วด้วย เรียกได้ว่ารุ่งทั้งรักและงาน โดยเฉพาะบทโซโรตอนนี้ เพราะหลายคนที่ได้ดูแล้วต่างชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันว่า จะรอคอยติดตามผลงานอื่นๆของเขาในอนาคตอีกแน่นอน